ปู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  โอ้โห โอ้ปูสิมาแห้งแค่เนาะ
โอ้ปู
อืมอืม
ดีใจดีใจดีใจ
อย่างเนาะ
ชื่อทะบ่คนละปะโอ้โหคนละไอ้ก็โอ้
โอ้ปู่ฤาษีโอ้ยปู่ไม่แห้งไรลูกรักตกใจ อืม
โอ้ดีใจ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 ชูเจ้าทั้งหลายดีใจดีใจฮ่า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 
อืม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ติโรกาเสฏฐังสัมมาสัมพุทธัสสะปูเชมิ พุทธเทคารวตาธรรมเทคารวตาสังฆเทคารวตา พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตโหนตุสัพพทาชยชยะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังนะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภูมิขมามิหังสาธุสาธุสักเคกาเมจรูเป กิริสิขราตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนากะอาเนเคหาวัตุมอิเขเตภูมาจยันตุเทวาทระทรวิสเมยักขกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมพทันตาธรรมสวนกโรอายัมพทันตาธรรมัส สวนกโรอายัมพทันตา สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยาตถาคโตสิทธิราโภชโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเม สาธุสาธุสาธุผู้ข้าเนอขออัญเชิญเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ที่อยู่ในแก่งแอ่งน้อยทั้งหลาย จะอยู่ภูเขาป่า ห้วยเขาลำเนาไพรทั้งหลาย อยู่วังคีรีวงกตก็ดีเนอะ อยู่ในถ้ำในผาในป่าในเขาบ้านน้อยบ้านใหญ่ ในวัดวาอารามทั้งหลายตลอดถึงทั้ง อยู่ที่วังจอกหลอกขออาราธนา นิมนต์เหล่าเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย จงมาเปิดจักขุทวารกายทวารวจีทวารมโนทวาร วันนี้
ครับ
จะมาขออะไร
มาขอโชคลาภครับปู่
โอ้มาขอโชคมาขอลาภ
มาขอทรัพย์สินเงินทอง
โอ้บาดนั้นก็ขอบอกกับ ปู่
ครับ
พญานาคราชสัตตนาคราชมหาสัตตนาคราช ตลอดถึงทั้งปู่ศรีสุโธแม่ปทุมมาก็ดีปู่พญานาคีพญานาโคพญานาคังทั้งหลายผู้ที่เฝ้าสมบัติ เฝ้าคลังสมบัติเฝ้า สถานสมบัติอยู่ ใต้ปัตตภีก็ดีผู้ข้าขออาราธนาเน้อเจ้าข้าเอ่ยต้องมาเปิดเน้อเปิดเลขผานาทีเลขจะออกวันที่
16
16 เดื
เดือนตุลาครับ
อนตุลาคมตรงกับวัน
วันอาทิตย์ครับปู่
ตรงวันอาทิตย์นะปู่เอ้ยวันอาทิตย์ที่16โอ้ออกพรรษาแล้วตัวนั้นเนาะ
ครับผม
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว บาดนี้ก็พระอรหันต์ก็ผ่านไปแล้ว50พระองค์
ครับผม
บาดนี้จะเหลืออะไรละบาดนี้ จะเหลือแต่พระเกศแก้วจุฬามณีเทวสถานแห่งเทวโลกเบื้องบนนั่นแล้วที่พระพุทธเจ้าขึ้นไป แสดงพระธรรมเทศนาโปรด แก่พระมารดาเนาะเคยฟังอยู่อันนี้พระพุทธเจ้าขึ้นไปเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ดาวดึงส์
โอชั้นดาวดึงส์
อันนี้พระพุทธเจ้าขึ้นไป แสดงพระธรรม ให้แก่พระมารดา เพราะประสูติออกแล้วพระมารดาก็สวรรคต พระพุทธเจ้าสำเร็จก็เคยขึ้นไปแสดงธรรมบัดนี้ก็จะเสด็จลงมาวันออกพรรษาอีกคือเก่า สรุปแล้ว เอาพระพุทธเจ้าเนอะองค์เป็นใหญ่ที่สุดในแห่งโลกเป็นอรหันต์ขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนเนอะบัดนี้ผู้ข้าขอ อัญเชิญเนอะเจ้าค่ะเจ้าค่ะนิมนต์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  โอม ลือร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 ือโอม โอมโอมโอม
โอ้ มาแห้งปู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  โอ้โห โอ้ปูสิมาแห้งแค่เนาะ
โอ้ปู
อืมอืมอืม
ดีใจดีใจดีใจ
ปูอีหยังเนาะ
อืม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 
ชื่อทะบะฮนะปะโอโอกุนะอะก็โอ
โอ้ปู่ฤาษี
โอ้ปู่ฤาษีโอ้ยปู่ไม่แห้งไรลูกหลานตกใจ อืมอืม
โอ้ดีใจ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 ชูเจ้าทั้ง้หลายดีใจดีใจฮ่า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 
โอ อืมปู่ดีใจยังกระดอกกระเดียเนาะบาทนี่เนาะ
โอ้
อืมสิออกพรรษาเดี๋ยวได้ปู่
เออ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 
สิออกพรรษาแล้ว
เออ
โอ
อืม้
ปู่สิได้ออกพรรษาดีใจบ่เหรอ
เออเออเออ จะได้เตวาสังวสามิกริกนัง ยะขะ ยังยังยังนัมมัสสามะ สุวัติตตนัตยัง ยัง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  รัตนัตเยนะ
อืมปู่ลูกหลานมาขอโชคขอหมานก่อนอันออกพรรษาเด้อปู่เด้องวดออกพรรษานี่ก็ได้ว่าหันกันลูกหลานก็จับบ่ถือคือเก่าล่ะปู่เอ้ย อืมปู่ให้หาสิบพระองค์ตรงๆกะ
สุนะสุนะ
อืม อืม หาอิหยังล่ะ หืม50โอ้59โอ้พี่น้อง59พี่น้อง ปู่ให้มาแล้ว59
ปูมีขมากความได้จ้าปู
เป็น ปู่
เออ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 
ม่น ลูกหลานเอามาฝากแล้ว
เออเออเอามา
อืม
ปูอันนี้ขันหาปู
หืม
ขันหา อันนี้กับมาไล่
หืม
จ้ะ ปูไปตั้ง
เจริญเจริญเจริญเนอะให้เจริญรุ่งเรือง เรื่องเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้เหลือคือท้องเลยบ่ปู่
อืม อืม
อืม เอา
ฟังนะ ฟังนะ
ฟังครับ
ฟังนะ ฟังไม่ใช่ฟังนะนะนะมันบ่มีหยังเกิดขึ้น
อืม
ถูกบ่
ครับ
เที่ยวก่อนก็ฟังนะก็คือเก่า
อืม
นะนี่บ่มีเกิดขึ้นเลยโอ้ย มันอย่างงี้เนอะบัดนี่
มันเป็นไงปู่
มันจะจับกันอย่างงี้เนอะบัดนี่
ฮะ
อันที่มันไปแล้วนั่นน่ะมันจะซับกันมาอย่างนี้บัดนี่
อันใดไปล่ะปู่
อะไรครับปู่
อันใดไป
มันออกอีหยังไปละข้างบนนั่น มันก็จะลงมาอย่างนี้อันนี้ก็จะขึ้นไปอย่างนี้โอ้
ข้างบนมันออก69ปู่
บอกให้หมดดิมันออกอะไรล่ะ
669ครับ
นั่นแหละ มันก็จะเอาตัวนั้นนะยังอยู่นั่นบักสุดท้ายนั่น
ตัวเก้า
บักเก้านั่น แล้วก็จะมาใส่บักอยู่ข้างล่างนี่50อรหันต์นี่
โอ้ที่ปู่ให้งวดก่อน50
ตัวนี้มันก็จะไต่ขึ้นไปบน ตัวบนอีกสองคู่นั่นมันเหมือนกันมันก็จะลากลงมาคือตัวหนึ่งคือเก่า
อืม
รู้จักบ่ บักหกนี่มันหันหัวได้สารพัดพิษตัวนั้น
โอ้มันกลับหน้ากลับหลัง อืม
นี่บางทีมันก็จะมาอย่างนี้ซะตัววันนะ
หึ
อะไรล่ะ5 9 5เนี่ย
ครับ ฮะ
5 9 5อย่าว่าผู้ใดด้วยนี่
โอ
จะไป้ว่าผู้ใด
5 9
9 5
5
คนมันจะบ่มักนี่จังสิ
อืม
บ่มักแล้วโอ้ย
โอ้ขึ้นเบื้องบนได้เลยปู่เนาะงวดนี้เนาะว่าคัน50พระองค์ลงมาล่าง โอ้อันนี้ขึ้นสวรรค์ดาวดึง โอ้
5 9 5
595
เมืองล่างนี่ก็มันจะมี3 5ว่า ว่าบ่อยากเว้าเว้ย
โอ
บ่อยากเว้าเว้ย
้
ว่าจะบ่เว้าเว้ย
เอาปู่
เว้าล่ะปู่ลูกหลานจังรู้จัก
นิมนต์อันเชี่ยวหมากก่อนปู่
โอ้มันทำไมแข็งเลยนี่
เออ
หืม
มันแห้ง
นี่
มันแหงเขา
มันบ่มีอันดิบมันเป็นอันแห้งปู่
โอ้ อืม
ง่ายบ่บัดนี้
อืม
ห้าพระองค์นี่อยู่ตลอดเลย พรรษานี่ ฟังง่ายบ่นี่
ครับผม
จะโทษมันก็บ่ได้หรอก บัก35นี่ ขึ้นไปบนมันก็เป็นคือเก่า ยังว่ามันยังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัวนี้ขึ้นไปบนก็เป็นไปได้คือเก่า เพราะมันมีบักห้านี่หลักขึ้นหลักลงอยู่นี่
โอ้ ห่วย มันให้มาทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่ ห้านี่ โอ้ สำคัญในตัวห้านี่งวด
โอ้ย บักห้านี่ล่ะ
ว่าหันปู่ก็ว่าอยู่ ศูนย์อย่าขยับเขยื้อน
อย่าขยับ
อย่าขยับเขยื้อน เก้าอยู่เทิงก็อย่าขยับ
เก้าก็อย่าขยับ
เก้าก็อย่าขยับ อยู่ตรงหลักแล้ว
เดี๋ยวนี้บักห้านี่ก็อยู่อย่างเงี้ยเนอะ
โอ้
นี่ก็ 5 9 5 นี่ก็ 35 เนี่ย ห้ามันก็จะอยู่ข้างหลังเนี่ย ปู่จะเอาจังใด ทุกคนก็เหมือนกัน
ครับผม
เขาบ่จำลัทธิปู่เว้ย
ก็เหมือนกันอยู่ละปู่ ลูกหลานก็ โอ้ย ก็จักสิว่าจังไดเนาะ
รอบนี้ก็เก้าอยู่กลาง
ครับ
ห้าอยู่สองหน้าหลัง แล้วก็นี่ก็ 35 อีกเนี่ย ปู่บ่ให้ไปห่างกันปานใดหรอก
โอ้ พี่น้องเนาะ เอา จังๆ เลยงวดนี้พี่น้องเด้อ ก่อนโชคหมานใส่ออกพรรษาเนาะ ใส่บุญกฐิน
ได้ทำบุญกฐิน
ใส่บุญกฐินใหญ่เฮาเลยงวดนี้ เอา